คุกกี้เริ่มร้อนด้านล่างแล้ว เราก็หมั่นกลับด้านนะคะ อื้อหือ หอมอร่อยมากๆ น่ากินมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับคุกกี้กล้วยน้ำว้า สูตรใส่ธัญพืช ไม่ใส่แป้ง ทำง่ายๆในกระทะไม่ต้องง้อเตาอบ ขั้นตอนแสนง่ายเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้สุกงอมแบบนี้เลยนะคะ สุกแบบนี้เอาไว้ทำขนมอร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลย เราก็ปอกเปลือกเอาเนื้ออย่างเดียวออกมา เราก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ ยีกล้วยให้เละเลย ได้กล้วยเละแบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ปานใช้กล้วยน้ำว้าสุก สามลูกนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโอ๊ต หกช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าจนข้าวโอ๊ตและกล้วยเข้าเนื้อกันดีแล้ว ใส่ธัญพืชลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นธัญพืชแบบรวมนะคะ มีหลายๆอย่าง มีลูกเกด เม็ดทานตะวัน เม็ดฟักทอง แล้วก็เพื่อนๆจะใส่มากกว่านี้ได้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันเลย ได้แบบนี้แล้ว เราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราก็จะนำแป้งคุกกี้มาปั้นเป็นก้อนกลมแบนแบบนี้ ขนาดพอดีคำนะคะ ปั้นแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะแยะเลย เสร็จแล้วนำมาตั้งในกระทะ เปิดไฟอ่อนๆ เจ๊ปานจะอบคุกกี้ในกระทะแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆคุกกี้เริ่มร้อนด้านล่างแล้ว เราก็หมั่นกลับด้านนะคะ ให้แป้งเขาสุกทั่วทั้งสองฝั่งตอนนี้คุกกี้เจ๊ปานหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมกลิ่นกล้วย หอมธัญพืช ทำง่ายๆในกระทะ อบจนแป้งร้อนสุกทั่วแล้วนะคะ เราก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ คุกกี้กล้วยสูตรธัญพืช หน้าตาน่ากินมากๆเลยเพื่อนๆ ทำง่ายด้วยนะคะ เจ๊ปานจะแหวกเนื้อในให้ดูค่ะ อื้อหือ หอมอร่อยมากๆ น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก หอมหวานไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ ใส่ธัญพืชแน่นๆเลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆ อร่อยด้วย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ